นี่ปลาวาฬหล่อๆนะครับ
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
วันนี้มีรถดีๆมาให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับเป็นตัวยอดฮิตประจำร้านเช่นเคยนะครับ
ครับผม ครับ
เขาเรียกว่า Benz ปลาวาฬ
ใช่ฮะ
ต้องบอกก่อนคันนี้ได้สีน้ำเงินด้วย
ใช่ฮะ
หายากนะตอนนี้เนี่ยสีน้ำเงินนานๆนานมากแล้วกว่าเราจะได้มานะฮะวันนี้จัดให้เลยกับสภาพแบบนี้มีล้อแต่งด้วยแต่ว่าไม่กระด้างนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้าเบนซ์นะครับ
นานมากกว่าจะได้ใช่ฮะ ครับ อ่ะ ครับผม
W หนึ่งสี่ศูนย์ S สองแปดศูนย์
ครับ ครับ
คันนี้ได้ปี เก้าห้า ด้วย
อ่ะ
ประตูดูดครบทุกบานและที่สำคัญคุณผู้ชม
ครับ
จริงๆเลขสวยๆนะ
อ่ะ
บางทีเราได้มาเราก็จะสับไว้ก่อน
เก็บไว้
จริงๆมันเป็นทุกเต็นท์อยู่แล้วแหละที่เอาเลขสวยออก
ใช่ครับเป็นธรรมดาครับปกติฮะ
แต่เนี่ยผมบอกเลยแถมให้กับคุณผู้ชม
ครับผม
คุณผู้ชมโชคดีมากๆเพราะว่าเราสองคนไม่มีรถพักแล้ว
ครับผม
นะฮะวันนี้แถมเลขให้ไปด้วยเลยนะครับเลขสวยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ครับ
เดี๋ยวผมกับพี่เบนซ์จะพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้า W หนึ่งสี่ศูนย์ ปลาวาฬคันงามคันนี้นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเลยดีกว่าอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะเริ่มเลยคุณผู้ชมดูนี่ นี่นะนี่พี่ก๊อฟเลย
ฐาน ฐานอะไรดี
นะ ฐานอะไรดี
แล้วแต่แปล
<laughs> ถอจอหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดทะเบียนสวยมาก
อ่า
แค่ป้ายทะเบียนก็หลายหมื่นแล้ว
ใช่คือต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมป้ายทะเบียนหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
อืม ครับ
ลองเช็คราคาก่อน
ครับ
จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ปลาย สี่หมื่น
ฮะ
กว่า
ครับผม
นะครับผมแถมให้เลย
เราอ่าให้คุณผู้ชมไปเลยนะฮะคุณผู้ชมต่อมานี่อยากจะให้ดูนี่โอ้โหอันนี้ก่อนเลยพี่ก๊อฟนี่ เขาเรียกว่าดาวลอยเป็นไงโอ้โหมันบ่งบอกถึงความหรูหรานะฮะของรถยนต์คันนี้กันมากนะฮะคุณผู้ชมลองดูกระจังหน้าของเขาดิโอ้โหเมียมเงาสวยๆเลยเห็นไหม
ดาวลอย ต้องบอกว่าโครเมียมเงามาก
ใช่ครับเงาแวบ
แล้วก็ตัดกับสีน้ำเงินนะ
ใช่ครับมันมันมันโดดเด่นดีนะฮะมันมันโดดเด่นมากๆแล้วก็มาดูไฟคุณผู้ชมเห็นไหมใสๆเลย
โอ้โห
อ่าไฟลงไฟเลี้ยวเป็นไงฮะมุมเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุมมุมขวาไอ้มุมขาว
มุมขาวอ่า
อ่า หรือว่าไฟไฟเลี้ยวใสอ่า
ใช่นะครับ
แล้วก็คิ้วโครเมียมเนี่ยสวยงามไหมโอ้โหกริปบอกเลยนะใช่ฮะคุณผู้ชมแล้วก็อยากจะให้บอกคุณผู้ชมเลยว่าอืมคุณผู้ชมลองดูสีผมบอกเลยว่าคันนี้สีเต็มร้อย
ไม่มีบุบนะครับ ใช่สีกริปมากเลย
สีเต็มร้อยเลยใหม่เอี่ยมเงาเงาแวบแวบสวยทั้งคันจริงๆนะฮะคุณผู้ชมตามมาด้วยคุณผู้ชมได้อะไรนะฮะเป็นแม็กแต่งครับผมอันนี้นี่ขอบสิบเจ็ดมาเรียบร้อยเลนโซ่
อ่าซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าล้อสิบเจ็ด
อ่า ครับ อ่า
ไม่มีคำว่ากระด้างแน่นอน
ไม่กระด้างแน่นอนฮะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างไซส์ยางเราก็ไม่ได้บางนะฮะไซส์ยางก็ยังยังใหญ่อยู่นะฮะคุณผู้ชม
นะครับ ใช่ ความนิ่มนวลยังอยู่ครบนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมมาลองดูดิตัวถังของเขาดิโอ้โหสวยงามแค่ไหนฮะคิ้วนะฮะเป็นไงเขาเรียกว่าคิ้วรีดน้ำนะรางน้ำทุกอย่างนะครับแล้วก็คิ้วกลางตัวรถยังอยู่ในสภาพที่ผมบอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์มากๆคันนี้มากๆจริงๆนะฮะสวยงามจริงๆนะฮะทุกอย่างคันนี้ต้องบอกว่าเอ่อเดิมๆ fitment เราไม่ได้จัดอะไรเลยเปลี่ยนแค่ล้อแม็กเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ใช่ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะรถสีน้ำเงินเนี่ยปลาวาฬนานๆนานๆเลยแหละ
ใช่ฮะ
กว่าจะเข้ามานะครับสำหรับใครที่ชอบสีนี้จริงๆเขาเรียกว่าเป็นสีประจำของเขาเลย
ครับผม ใช่ฮะ มาถึงด้านฝั่งซ้ายตัวรถกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมมาความสวยความงามผมบอกแล้วนะฮะว่ามันสวยงามแล้วก็ใหม่เอี่ยมทั้งคันจริงๆนะไฟหน้าอย่างเงี้ยโหอย่างที่เราบอกเป็นไงกริบกิ๊บใสๆ
ใส่กลิปเลย
โครเมียมสวยมากบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมมาคันนี้ทรงดีนะฮะคุณผู้ชมสีสันเป็นไงสดใสจริงๆโอ้โหสวยเอี่ยมอย่างนี้ทั้งคันจริงๆนะผมว่าคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะฮะหรือว่าท่านที่มีอายุนะฮะเก็บไว้ใช้นะผมบอกเลยนะว่าขับดีมากๆนะแล้วเดี๋ยวนี้คนนิยมเล่นกันเจ้าตัวนี้นะขออนุญาตมาต่อกันนี่นิดนึงฮะพี่ก๊อฟ
โอ้ยภาษีขาด
ภาษีขาดไม่ต้องห่วงโอ้โหผมจะให้คุณผู้ชมอย่างนี้ได้ยังไงผมต่อให้ไปเลยคุณผู้ชม
ตายแล้ว อ่า ต่อให้ฟรีนะครับคุณผู้ชมรับรถไปคุณผู้ชมไปต่อภาษีอีกทีปีหกห้านู่น
ใช่ ภาษีเต็ม อ่าใช่คุณผู้ชมผมมาแถมกระจัดกระจายแน่นอนนะฮะอยากจะให้คุณผู้ชมเก็บไว้ใช้จริงๆรถสวยแบบนี้นะคุณผู้ชมโอ้โหเอาไปแต่งก็หล่อนะฮะแล้วว่าไปขับเดิมๆก็ดูดีดูมีกระตังนะฮะคุณผู้ชมมา
แต่คันนี้ผมว่าขับเดิมๆหล่อนะ
อ่าใช่ฮะ
ประมาณนี้กำลังดีนะฮะ
ใช่ฮะเพราะว่ามันก็มีล้อแม็กแต่งมาแล้วเพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามจริงๆ
มาถึงด้านบั้นท้ายงามๆนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้เป็นไฟท้ายใส
ครับ
นะครับตัดด้วยสีแดง
ครับ ครับผม
เพราะว่ารถสีน้ำเงิน
อ่า
เข้ากันมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับก็คืออย่างที่บอกเป็นไฟท้ายเขาเรียกว่าไฟท้ายขาวนะฮะตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังเลยนะฮะ
ตรงนี้ไม่ต้องไปดูนะครับโลโก้ตรงนี้ เอสสามสองศูนย์
อ่ะ ครับ
อัปเกรดเฉยๆครับ
อัปเกรดหลอกนะฮะ
อัปเกรดแค่โลโก้นะครับ
ว่าเราแรงนะฮะจริงๆแล้ว
ตัวนี้เป็นสองแปดศูนย์นะครับ
อ่าใช่ฮะคุณผู้ชมคือท้ายของเขาสวยมากนะไฟเฟยทุกอย่างเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าสภาพเดิมๆนะฮะพร้อมใช้งานนะครับคุณผู้ชมกันชนกันชนสวยคิ้วโครเมียมเห็นป่ะดูดิ โอ้โห กิฟเลยนะฮะคันนี้อ่าขออนุญาตนะฮะเปิดห้อง
อ่า เดี๋ยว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 ก่อนเปิด
อ่ะอ๋อลืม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 โอ้
จะให้ดูนิดนึง
ก๊อฟอันนี้อ่ะอัปเกรดอัปเกรด
ท่อสวยมาก
ใช่ครับเป็นปลายท่อแต่งมาแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่ามันเป็นแค่ปลายจริงๆไม่มีเสียง
อ่าใช่ ไม่มีเสียงนะฮะไม่ต้องกลัวมันดังเลย
เสียงก็จะเป็นเสียงเดิมๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมขออนุญาตฮะนี่ห้องเก็บสัมภาระครับผม แฟบเป็นไง ผู้ชมดูดิ
โอ้โหใหญ่นะ
ใหญ่มากนะฮะ
โล่งด้วย
โล่งโล่งสะอาดตาอย่างที่เราบอกนะว่าเขาเป็นตัว S นะฮะมันก็เลยค่อนข้างใหญ่นะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเปิดข้างในนิดนึงนี่ โอ้โห
อ่าล้ออะไรอยู่ครบนะครับ
กระทะล้ออะไรอยู่นะฮะแม่แรงอยู่เครื่องมือก็มีฮะคุณผู้ชม
แม่แรงก็ยังอยู่นะครับ อ่า
โอ้โหเรียกได้ว่าคันนี้พร้อมครบครันกันจริงๆฮะแล้วก็ที่สำคัญนะบอกเลยนะฮะว่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวโชว์ดูดฝาท้ายหน่อย
อ่า เป็นน้ำมันล้วนนะฮะคุณผู้ชม ดูนะฮะ
ปึ๊บ
ขออนุญาตฮะอ่ะปึ๊บ <laughs> ผมไม่กล้าปิดแรงฮะเพราะสีเขาค่อนข้างใหม่มาก
มันต้องออกแรงนิดหนึ่งคือจริงๆอ่ะมันต้องออกแรงเยอะมันจะอยู่แค่กลางๆ
ใช่ฮะ ครับผมผมกลัวเดี๋ยวผมไม่มีเงินใช้พี่ก๊อฟ อีกหนึ่ง option นะครับคุณผู้ชมครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกับเจ้าปลาวาฬคันนี้นะครับก็คือระบบประตูดูดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
อ่ามา test กันเลยครับเมื่อกี้ฝาท้ายดูดไปแล้วนะ
อ่าขออนุญาตครับผม
ปั๊บเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งบาน
ครับผม
เข้าไปอีกครับสองบาน
อ่าครับผมโอ้โห
อ่าดูฝั่งนู้นกัน
ครบถ้วนจริงๆอ่าเรามาดูฝั่งด้านซ้ายกันบ้างฮะด้านซ้ายตัวรถนะฮะคุณผู้ชม
สามบานครับผม
อีกหนึ่งบานครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ผมปิดแรงไป
เอ้ยปิดแรงไป
อ่ะ
อ่าสี่บาน
โอเคนะ
ห้าบานครบเลยนะครับ
ครบห้าบานนะฮะคุณผู้ชม
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะเวลาปิดประตูพวกรถปลาวาฬเนี่ยต้องมีน้ำหนักแบบเขาเรียกว่าน้ำหนักกลางๆ
น้ำหนัก อ่าใช่
อย่าปิดปึ้มปึ้มอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะทำให้ระบบมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะ
ครับ ครับผมอ่า
อีกหนึ่ง option นะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ option เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับเสากระยะคันนี้ขึ้นปกตินะครับเห็นไหมฮะ
ครับผม ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าสมบูรณ์นะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะสองเสาซ้ายขวาเลยนะฮะ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์กันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับคันนี้นะฮะมาพร้อมรหัสเครื่องครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ นะฮะคุณผู้ชม สองจุดแปด ลิตรนะฮะหรือว่า สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับมาพร้อมเขาเรียกว่าหกสูบเลี่ยงอ่าคุณผู้ชม
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะเครื่องรหัส
ครับ
เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้
ครับ
อะไรเยอะมาก
ใช่ฮะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะแชร์กันอยู่ในกับพวกเบนซ์หลายตัว
ใช่ฮะคุณผู้ชม
แม้กระทั่งพวก ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ก็แล้วแต่นะครับ
ครับผมก็ยังใช้เอ่ออะไรหรือเครื่องตัวนี้อยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนะผมบอกเลยนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเครื่องแห้งๆแบบนี้นะรับประกันเลยนะฮะเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะและคุณผู้ชมนะอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ดูนะก็คือเพจของเขาเนี่ย
ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่ครบนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โหเพจเรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ
ใช่ฮะคือรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าทรงสวยรถสวยสีสวยภายในสวยทุกอย่างฮะ มาถึงภายใน Mercedes-Benz คันนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมมาขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมสภาพหนังนะทุกอย่างนะผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นความ original จากโรงงานจริงๆนะฮะคันนี้
ใช่ครับลายไม้ก็เป็นลายไม้เดิมแบบเงาๆนะครับจีบก็ยังเป็นจีบเดิมอยู่นะครับ
ใช่ คือสวยมากภายในนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ดูพรมด้านล่างนี่ฮะครึ่งท่อนล่างเห็นไหมของเขาอยู่ในสภาพที่ยังสวยและสมบูรณ์อยู่นะฮะไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรเลยนะ
อ่า ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ
ใช่ครับผมอ่ะขออนุญาตฮะต่อมานะฮะขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าครับผม
นี่กระจกนะครับต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเป็นกระจกสองชั้น
อ่ะหยุดให้ดูหยุดให้ดู
อ่า
กระจกสองชั้นนะคุณผู้ชมมาขออนุญาตขึ้นอีกรอบนะครับเป็นไง
บางคนเขาก็บอกว่ากระจกกันกระสุนเอ๊ะเราไม่แน่ใจนะ
อ่ะ ขออนุญาตลงอีกทีนะฮะเพื่อปรับ
เอาเป็นสองชั้นดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปเทสเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนจะทะลุ
<laughs> ขออนุญาตนะฮะปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าครับผมซ้ายฮะ ขวาฮะ ขึ้นฮะ ลงครับแล้วก็พับด้วยฮะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม
ไหนครับพับตรงไหนครับพี่เบนซ์กดผิดปุ่มนี่เอ
ขอโทษฮะ <laughs> หมุนแล้วแต่ไม่ได้กดลง
อ
<laughs> มองไม่เห็นอยู่ฝั่งขวา
อ่า เอากลางออกดิกลางออกดิ
โอเคกากออก
เออ
พอดีผมอยู่มุมนี้มันมองไม่เห็นนะฮะ
อีกหนึ่งอย่างนะครับก่อนที่จะไปดูเบาะกัน
ครับ อ่ะครับ
ผมจะให้คุณผู้ชมดูสครับเพจตรงนี้
ครับผม
โอ้โหดูสิ
สวยงามไหม
อันนี้คือไฟนะ
สวยงามไหม
เออ
สวยงามมาก
แสดงว่าเขาไปติดเพิ่มมา
ใช่ฮะนี่ติด
จากโรงงานไม่น่ามีนะ
อ่าอันนี้ติดเพิ่มแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะผม
นะ ก็ถือว่าเก๋ไปอีกแบบนะฮะ
ครับผมมาต่อมาอยากจะให้ดูเบาะจริงๆเลยนะฮะพี่ก๊อฟดูดิโอ้โห ดูดินั่นปักละห่อตัวดีมากนะคุณผู้ชมสภาพเบาะหนังแท้ของโรงงานเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ
โอ้โห เบาะสวยมาก
ได้ด้วยเขาไม่มีร่นเลย สภาพสวยงามดีมากๆทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะฮะขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้า
นี่ครับเดินหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็ถอยหลังครับ
ครับผม
ขอปรับลงก่อนนะครับ นี่
อ่า
ก็ยกขึ้นนะครับ
โอ้โห
ยกขึ้นครับ
ก็มาดูต่อที่รองน่องนี่
โอ้โห
นี่
สไลด์ได้ด้วย
สไลด์ได้ แล้วก็พนักเอ็น
โอ้โห
พนักอะไรนะพนักเอ็น
พนักพิงพูดผิดพี่
พนักพิง
นี่
เออ
หัวหมอนนะครับนี่
โอ้โหเป็นไง
โอ้โห ผมชอบมากเลยนะคันนี้ปีกเบาะมันจีบมันยังอยู่อ่ะแล้วปีกใหญ่เห็นไหมเนี่ยรอยหนังเนี่ย
ใช่ สวยนะสวยมาก เบาะสวยมากใช่ ใช่ใช่ใช่สวยจริง
โอ้โหเหมือนนั่งโซฟาอยู่ในบ้านเลยอ่ะ
ต่อมานะครับคุณผู้ชมฮะที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะคุณผู้ชมก่อนที่จะดูแดชบอร์ดหรือคอนโซลเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูก่อนเก๊ะปั๊บ
อ่า
ไฟติดด้วยนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามีเก๊ะเดียวนะคุณผู้ชมข้างหน้าตรงกลางนี่ก็ยังมีอีกอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงโอ
พร้อม้
เก็บมือถือได้นะ
ฮะ
อ่ะต่อมามาดูความสมบูรณ์ของแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าดีกว่า
นี่ช่องแอร์อยู่นะช่องแอร์ครบ
อ่ะ คุณผู้ชมดูความสมบูรณ์ของเขาดิ สวยงามขนาดไหน รูปนี่ลื่นๆปื๊ดได้อารมณ์เลยนะคุณผู้ชมสวยมากๆช่องแอร์ทุกอย่างเนี่ยยังใช้งานได้และอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์นะฮะสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือลายไม้ของเขาเชื่อไหมลายไม้เนี่ยรถเนี่ยสิบกว่าปีนะเกือบยี่สิบปีนะ
ยี่สิบไปแล้ว
ใช่ดูสภาพอ่ะยี่สิบใช่ยี่สิบกว่าปี
อืม กว่าปี
โอ้โหคือเขาสมบูรณ์มากดูดิคือไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวเลย
นะแล้วก็ปุ่มปุ่มปุ่มดูดิ
ครับปุ่มทุกอย่างคือของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพคือสวยงามหมดเลยบอกเลยนะชัดเจนทุกอย่างชัดเจนนะแล้วก็คุณผู้ชมได้วิทยุเป็นซีดีนะฮะเกียร์ออโต้ครับผมคุณดูดิโอ้โหทุกอย่างนะอยู่ในสภาพที่สวยงามจริงแล้วก็นี่เปิดเกะได้ด้วยเก็บของได้อีกเล็กน้อยแอบ ต่อมานะคุณผู้ชมครับมาถึงแผงประตูนะครับฝั่งคนขับด้านขวากันบ้างนะคุณผู้ชมอ่ะลองดูสภาพ
จากฝั่งด้านขวานะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับดูลายไม้นะครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ ครับ
จีบต่างๆยังอยู่นะครับไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมครับ
คือสภาพสมบูรณ์มาก
ใช่อ่าเดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับอ่าตรงที่เป็นกำมะหยี่นะ
ครับ อ่า
ตรงนี้ไฟก็ยังติดอยู่นะครับอาจจะมีคราบเล็กน้อยนะครับ
ใช่ฮะ เล็กน้อยใช่ฮะ
เดี๋ยวจะพยายามทำความสะอาดให้เอาแบบให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ครับผมมาต่อมานะขออนุญาตเทสกระจกไฟฟ้าครับผมฟีบโอ้โห
สองชั้นเช่นกัน
ให้ดูไปเลยนะคุณผู้ชมสองชั้นกันกระสุนหรือเปล่าไม่รู้ไปเทสเอาเอง
อ่าอย่าเลยนะเดี๋ยวเกิดคุณผู้ชมเป็นอะไรขึ้นมา
<laughs> โอเคครับ
บางคนเขาบอกบางคนเขาเรียกว่ากระจกกันกระสุนแต่ของเราเนี่ยพยายามเรียกว่ากระจกสองชั้น
อ่า อ่า
เพราะว่าเราไม่ไม่แน่ผมผมคิดว่าไม่น่าใช่
โอเค
อ่า
ขออนุญาตเทสกระจกมองข้างไฟฟ้าครับขวาครับ ซ้ายครับ ขึ้นครับ ลงครับ
ต่อเรื่องกระจกกันกระสุนก่อน
อ่ะ
มันมีนะตัวนี้ที่เป็นกระจกกันกระสุน
อ่ะ ครับ
อ่าแต่ผมผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่ในรหัสรุ่นอะไร
อ่ะ ครับผมเราก็ไม่กล้าเสี่ยงนะฮะไม่อยากจะเทสนะคุณผู้ชมต่อมาเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะก็คือเบาะคนขับนั่นเองถือว่าอยู่ในสภาพที่ยังสวยอยู่และสมบูรณ์นะฮะคุณผู้ชมนะดูหนังของเขาหนังไม่ได้แตกและไม่ได้ขาดและได้ของเขาคุณดูดิเห็นเห็นกันเลยได้ได้ทุกอย่างไม่มีล้นไม่มีอะไรนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ไม่กล้าเสี่ยงครับ เบาะหนังอบยังกับโซฟาเลยโอ้โหชอบจริงๆเลย
<laughs> ใช่ เบาะนั่งนะสวยพนักพิงก็แน่นดูดิแน่นโอ้โหขออนุญาตนะฮะเทสระบบไฟฟ้าอีกทีฮะ
เดินหน้านะครับ
ครับ
ถอยหลังครับ
ครับผม
ขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็ปรับลงนะครับ
ครับผม
แล้วมาดูนี่ล้อน่อง
อ่าลองน่องครับ
อ่า
แล้วก็พนักพิง
ครับผม
ปรับได้หมดนะครับ
อ่า
ครับผมโอ้โหต่อมาที่พวงมาลัยตัวเคกันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมพวงมาลัยของเขาเนี่ยฮะถึงจะอยู่ในอายุยี่สิบกว่าปีนะฮะแต่คุณผู้ชมดูดิคือของเขาหนังเขาไม่ได้แตกเลยนะสวยๆเลยนะสวยๆใสๆจริงๆนะพวงมาลัยแบบนี้นะฮะ
ผมว่านะพวงมาลัยไม่ได้สวยอย่างเดียวเบาะไม่ได้สวยอย่างเดียวแต่คันนี้พอขึ้นรถแล้วกลิ่นหอมมาก
อืม ฮะ ครับ อ่าคือมันยังได้กลิ่นเรียกว่ากลิ่นเบนซ์ยังอยู่
ใช่
นะฮะโอ้โห
โอ้โห
คือความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเวลาเปิดประตูมาได้กลิ่นนะใช่ฮะต่อมาที่เรือนไมล์กันดีกว่าคุณผู้ชมมาคันนี้นะฮะวิ่งมา
กลิ่นได้กลิ่นได้
หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันเก้าสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะฮะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์แน่นอน
แล้วก็จะบอกคุณผู้ชมว่าเรือนไม้ใสกริบเลย
สวยมาก
นะฮะ
ใช่ฮะ ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับผมมาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะขออนุญาตครับผมเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวานะครับผม
แผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับก็ยังสวยงามอยู่นะครับ
อ่า ครับผม
นี่ลายไม้เงาๆนะครับ
ครับผม
จีบทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ
ผมข้างล่างฮะ
ด้านล่างตรงกำมะหยี่นะครับหรือที่เรียกว่าพรม
ครับ
ไฟก็ยังติดอยู่นะฮะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
อ่านี่เก๊เก็บของ
นี่ ครับขออนุญาตฮะเทสระบบไฟฟ้าหน่อยฮะกระจกไฟฟ้าครับ
ลงครับ
ครับผม
สองชั้นนะ
สองชั้นหมดฮะใช่ฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะแผงประตูด้านขวาเสร็จแล้วลองมาดูแผงประตูด้านซ้ายฝั่งผมกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมลองดูความสมบูรณ์ของเขาเลยโอ้โหเป็นไงเดิมๆโรงงาน original โอ้โหมันสวยอย่างนี้นี่เองนะคุณผู้ชมมีนิดเดียวเท่านั้นจริงๆนะฮะตรงที่เขาเรียกว่าสวิตช์กระจกนะฮะก็จะมีเขาเรียกว่าลายไม้จะมีร้าวอยู่นิดหน่อยเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมครับข้างล่างนี่ยังสวยอยู่นะฮะเก๊ะเคียบุรีของเขาก็ยังอยู่ครบถ้วนและสมบูรณ์นะขออนุญาต test ระบบไฟฟ้าฮะ นี่กระจกสองชั้นรอบคันนะฮะโอ้โห ขออนุญาตขึ้นครับผมเป็นไงกันบ้างโอ้โห นี่แล้วพี่ก๊อฟดูตรงนี้ก่อนข้างล่างก่อนเลยชอบมากนะฮะโอ้โหเย็นๆฉ่ำๆเลยปรับซ้ายปรับขวานะปรับแรงปรับเบาได้นะฮะแอร์นะไม่ต้องกลัวเลยนะฮะว่าคนข้างหลังเนี่ยจะร้อนนะฮะ
อากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะผมบอกเลยนั่งรถแล้วมีตู้แอร์แยกเนี่ยสบายสบาย
ใช่ ไหนๆก็ตรงนี้แล้วแหงนดูข้างบนให้ผมนิดนึงได้ไหม
อ่า
อยากจะแต่งหน้าภรรยาคุณอยากจะแต่งหน้าขึ้นมาทันทีฟาบ
นี่ ไฟแต่งหน้านะครับ
ไฟแต่งหน้ายังอยู่ทั้งขวานะปั๊บ
ก็คือยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งขวาและซ้ายแต่ฝั่งนู้น
ส่วนมาก ใช่ฮะ คือต้องบอกก่อนว่าส่วนมากอ่ะไม่ค่อยอยู่มันจะหักนะฮะคุณผู้ชมแต่ฝั่งนี้ไฟไม่ติดคุณผู้ชมไปไล่เอาเองนะฮะหลอดอาจจะขาดเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมแต่ความสมบูรณ์ของเขายังเปิดและปิดได้แล้วก็ไม่ได้แตกอะไรนะฮะนี่
อ่า ใช่ หลอดอาจจะขาด นะ ไม่ได้ทำให้นะตรงนั้น
ครับผมอ่าไม่ได้ทำให้ครับมาดูเบาะหลังกันบ้างนะเบาะหลังกับพนักพิงคุณผู้ชมดูดิโอ้โอ้โห แน่นมากเหมือนไม่เคยมีใครนั่งเลยดีกว่านะคุณผู้ชมเบาะสวยจริงๆนะฮะเบาะหนังแท้ได้เลยทุกอย่างไม่มีร่นอย่างที่เราบอกแล้วนะคุณผู้ชมทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนี่เป็นไงโอ้โหสวยๆเอี่ยมๆใสๆแบบนี้นะฮะมาพร้อมอะไรรู้ไหมนี่ เท้าแขน ผมขาดไม่ได้จริง โอ้โหขออนุญาตนะคุณผู้ชมมันแน่นอย่างนี้นี่เอง เอ้ยโอ้โหอ่ะครับให้ดูอีกทีนะคุณผู้ชมอ่ะดึงออกมาฮะ อ่ะแล้วก็เปิดได้ด้วย
คือบางทีไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ใช่
มันจะแน่น
อันนี้ไม่ได้แถมนะฮะเดี๋ยวออกครับคุณผู้ชมก็คือแล้วก็จะวางแก้วน้ำได้สองฝั่งนะฮะแล้วก็เก็บของได้เล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ปิดปั๊บ แล้วก็พับเก็บเข้าไปปั๊บอ่ะต่อมานะฮะอีกหนึ่ง option ที่ขาดไม่ได้ผมร้อนมากเลยข้างหลังเนี่ยฮะคุณจะทำยังไงดีฮะ นี่ดูดิ โอ้โห ม่านของเขายังใช้งานได้นะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบจริงนะฮะขึ้นได้ก็ต้องลงได้นะฮะ โอ้โหเป็นไงกันบ้าง ครบถ้วนไหมคันนี้
ถึงช่วงทดลองขับจริงอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในเจ้า W หนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
หรูหราอลังการมาก
ใช่ฮะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ขึ้นคันนี้เนี่ยผมบอกเลยอยากจะหลับ
ขึ้นปุ๊บเย็นปั๊บเลยฮะ
คือแอร์คันนี้เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลย แล้วต้องบอกว่ามันเย็นมากด้วย
ใช่ฮะ
นะฮะเดี๋ยวให้จะให้ดูภายในคอนโซลคอนโซล
สวยๆเลยฮะคอนโซลอย่างที่บอกไว้นะ
สวยจริง
เดิมๆทุกอย่างใช้งานได้ด้วยปกติเลย
ลายมงลายไม้
ใช่ฮะ
อ่าเกียร์ออโต้
อยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์
นะครับ
สมบูรณ์มากๆใช่ฮะ
อ่าดูหน้าปัดเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ
อ่า
อันนี้คือโค้ดน้ำมันน้ำมันจะหมดอ่ะ
ครับผมใช่ฮะ
เดี๋ยวเติมให้
ครับผม
ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีหลอดไฟขาดอยู่หนึ่งหลอด
อ่าเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวทางร้านก็จัดการให้นะครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เบนซ์ test ก่อนเครื่องเกียร์ช่วงล่าง
คืออย่างแรกนะฮะก็คือแอร์เย็นนี่ตัดปัญหาเรื่องแอร์ร้อนไปได้เลยนะฮะแล้วก็
ครับ
อ่าช่วงล่างเนี่ยที่ขับดูนะ คือ S นะตัว S นะนุ่มนุ่มเหมือนเดิมจริงนุ่มมากๆนะ
เราต้องบอกเลยว่าช่วงล่างไม่มีเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กไม่มีเลยนะฮะ
ใช่ไม่ดัง คือไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะคือขับนิ่มๆนิ่มแต่วันนี้รถมันค่อนข้างเยอะนะผมไม่รู้จะ test อัตราเร่งให้ผู้ชม <laughs> ได้ชมกันยังไงบ้าง
อ่า
นะฮะโอเค
เดี๋ยวระหว่างจะรอ test อัตราการเร่งระหว่างรอรถติดอ่ะ
อ่า ครับ
ผมจะให้ดูด้านหลังภายใน
ครับ
ต้องบอกว่าเบาะนี่มันอื้อหือ โซฟาเคลื่อนที่อ่ะ
ใช่ฮะนี่ขออนุญาตนิดนึงนะอ้าวพอจะโล่งฮะ
อ้าวไปลงแล้วโอ้ย
โอ้ย <laughs> ดูกดดิกดปื๊ดมันปูดเลยนะ
โอ้โห
โอ้ดูดิดู
คือเนื่องจากว่าตัวสองแปดศูนย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิวัฒนาการของเครื่อง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นะเป็นปลาวาฬตัวสุดท้ายอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ คืออัตราเร่งดีมาก คือกดแล้วมารอบกวาดปึ๊ดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ฮะ
โอ้คลิกดาวลงไปนี่ เยี่ยมเลยจริงๆโหทุกอย่าง
เออผมชอบนั่งคันนี้มาก
ขับไกลๆนี่สบายฮะ ขนาดคนขับยังว่าสบายเลยนะ
ผมขอเป็นคนนั่ง
มันขับมันขับง่ายนะมันขับง่ายนะแล้วมันนิ่มนะดูดิโดดคอสะพานให้ดูเนี่ยเอาดูนะดูดิ
<laughs>
ดูดิ ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
โอ้โห
นิ่มๆไหลๆลื่นๆไปเลยอ่ะ
คือเครื่องเกียร์ช่วงล่างคันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วภายในสีด้านนอกก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
หายห่วงเลยบอกเลยหายห่วง ใช่
คุณผู้ชมออกไปนะถ่ายของเหลวอย่างเดียว
ใช่ฮะ
การันตี อย่างอื่นทางร้านเคลียร์ให้หมดครับ
ครับ
อ่าขอม่านหน่อยได้ไหมพี่เบนซ์ขอม่านหน่อย
ได้ฮะโอ้โหพี่ก๊อฟแป๊บนึงนะฮะ
อ่านี่คอสะพานคอสะพานอ่า
อ่าข้างหลังร้อนเราเปิดม่านให้ครับ อ่ะให้พี่ก๊อฟก็จะได้เย็นๆหน่อย
โอ้โห สบายเลยนะฮะ
โอ้โหแอร์ก็เย็นม่านก็มี
อ่าไฟแต่งหน้านะฮะคุณผู้ชมนี่ติดนะตรงนี้อย่างที่เราแจ้งกันไว้แล้วตรงนี้ไม่ได้ทำให้นะ
อืม
ผมคิดว่าน่าจะมีหลอดขาดหรือว่าสายไฟข้างในอาจจะขาดก็ได้นะครับคุณผู้ชมลองไปจัดการกันเอาเองนะครับตรงนี้เล็กน้อยไม่กี่บาท
ใช่ฮะเท่านั้นเอง
อ่า
โดยรวมแล้วคุณได้รถขนาดนี้ผมว่ามัน พร้อมมากๆนะ perfect เลยอ่ะ
ใช่ คุณผู้ชมต้องไปดูก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยสภาพภายในภายนอกเนี่ย
อืม
อื่นๆไปหมดแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับทุกอย่างกรอบเกลิบหมดแล้วแต่คันนี้ผมบอกเลยสมบูรณ์มาก
ใช่
จะหาสภาพอย่างนี้บอกเลยค่อนข้างยากมากและที่สำคัญ
อ่า
จะมีใครไหมซื้อรถในราคานี้แล้วแถมเลขสวยอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ
ใช่
อะไรนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแค่เลขนี่ก็มีมูลค่าประมาณสามสี่หมื่นแล้วนะ
อ่า ใช่ครับจัดให้ไปเลย ช่วงนี้ โปรหน้าร้อน เลยตรุษจีนไปแล้วไม่มีโปรแล้วโปรหน้าร้อนเลยแล้วกันอ่า เข้าโค้งเนียนๆ
ขับดีมากอ่ะ
พี่เบนซ์ศาสตร์เลยโอ้โหแน่นอนจริงเรา
โอ้โหมันนิ่งเลยนะ
ใช่
นิ่งมากๆอ่ะ
คมคมคม ได้เลยได้ ยกล้อดิ
โอ้โหไม่ไหวมั้ง
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า
ครับ
ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ปลาวาฬคันงามคันนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะได้เป็นตัว
ครับ
S สองแปดศูนย์ ด้วยจริงๆ S สองแปดศูนย์ เนี่ยคือรหัสที่เป็นล่าสุดของเจ้าปลาวาฬแล้วนะ
อ่าใช่ฮะ
วันนี้จัดให้ราคาสุดคุ้มพร้อมเลขสวย
ครับ
เอาไปเลย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอแล้ว
ครับผม
แถมจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะพี่เบนนะ
ใช่ครับผมเริ่มต้นนะฮะดาวที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ
ดาวไม่เยอะ
ครับ
ผ่อนสบายหรือถ้าเกิดว่าลูกค้าจบสดมีส่วนลดให้มาดูสภาพมาลองขับกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ครับผม
Mega Moto ครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ